จริงไอสัตว์ใส่บนรถน่าจะง่ายกว่าแล้วไอ้กอนนี้คือสั่งเฟรนช์ฟรายยัง
เป็นไฟเป็นไฟร้อยชิ้นอะ
โอ้ยเชี่ยตกใจโอ้ยมันชนกูกันเร็ว ชิบหายแล้ว ไอ้เหี้ยกูยังไม่ถึง โอ้โหไม่นะโอ้ไม่นะ
ลองทอดทั้งกล่องดิ
มัน
ไม่ได้ดิเพื่อนมันขนาดไม่พอ
ลองแล้วเหรอ
กล่องมันใหญ่ไปโอ้ยก่อนก่อนโอ้โอ้ยไอ้เหี้ย
อ๋อ โอ้โห น้ำแม่งแตกเลยนะ
อึ๊บอ่าได้แล้วมาแล้วเฟรนช์ฟรายล้านชิ้นโอ้นี่ไปก่อนไอ้เหี้ยแขนหนักจัดไอ้สัตว์แขนงอเลยแขนกูงอเลยไอ้กอนดูดิ ไอ้กอน
ไหน
ไอ้กอนแขน <laughs> ก็ชูเฉยเลยไอ้เหี้ยแม่งหนักจัดไอ้สัตว์
แขน มันคุมเลยไม่ได้แล้ว
หนักสัตว์เอาใส่อึ๊บอุ้ยใส่ได้อยู่ไม่ได้ไม่ได้ยังไม่ถูกยังไม่ถูกหลักยังไม่ถูกหลักอ่าได้แล้วได้แล้วพอยังวะอ่ะพอแล้วก็ได้วะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่หมดเดี๋ยวน้ำ ไอ้เหี้ยแม่งกูจะหยิบเทไอ้ไน เอาหยิบไปเทดิเออเอาไปเทดิ เฮ้ยมึงเทได้ไงกูนึกว่าจะระเบิดแล้วเนี่ย